สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์มาอัปเดตบรรยากาศการจราจรให้ทุกคนได้เบิ่งอยู่บนทางหลวงหมายเลขสามสี่แปดก้อนขึ้นเขาช่องตะโกด้านหลังของผมหางแถวเป็นยังไงนั่นเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งมุมสูงกันนั่นนะทุกคนเออการจราจรเริ่มหนาแน่นแล้วตอนนี้เดี๋ยวพาไปเบิ่งหางแถวเออเดี๋ยวพาไปทุกคนไปเบิ่งหางแถวว่าหางแถวเป็นยังไงเนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวมันฮอดใดแล้วหางแถวตอนนี้ผมว่าพอสมควรอย่าเปิดเลนพิเศษออกมาเด้อทุกคนตอนนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นปฏิบัติหน้าที่เพิ่นจะถือถือรถพี่น้องนะตามเอานะเพิ่นอยู่กลางถนนนะนะทุกคนเออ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 ตามต้นไม้บ่ได้เบิ่งกล้องเออนั่นน่ะเห็นบ่หางแถวอยู่ไสไปเบิ่งหางแถวทุกคนน่าจะเป็นตลาดชุมชนโคกอีโดยวิดีโอกระตุกอากาศร้อนๆเดี๋ยวไปเบิ่งหางแถวไทยแถวอ่าตอนนี้วิดีโอมันกระตุกอากาศมันร้อนเห็นว่ามันร้อนอีหลีอากาศร้อนเราโดนมันร้อนนะครับโดนมันร้อนแล้วมันเลยกระตุกจักหน่อยไปเบิ่งหางแถวหางแถวอยู่ตลาดชุมชนโคกอีโดยจริงๆทุกคนนี่เห็นปะซูมไปเบิ่งเด้อไม่ต้องบินไปแล้วอันนะหางแถวนี่มื้อนี้วันที่แปดเลยเดี๋ยวผมจะหันงวกกลับขึ้นมาทางไอ้นี่ทุกคนขับรถกะอย่าประมาทใจเย็นๆนะพี่น้องค่อยๆไปเด้อก่อนหน้านี้ผมลงเขาช่องตะโกมาผมเกือบรถพี่น้องนั่นแหละตำเอาแซงขึ้นไปแบบเปิดเลนพิเศษนะเห็นว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นก็เริ่มมาอ่าเคลียร์เส้นทางแล้วเตรียมที่จะอำนวยความสะดวกให้พ่อแม่พี่น้องได้เดินทางกับช่วงเทศกาลระมัดระวังระมัดระวังเอ้พูดนะปานบ่ธรรมดาตัวนี้วันที่แปดเมษายนผมถ่ายคลิปนี่ก็ประมาณสิบโมงครึ่งทุกคนมื้อนี้ผมจะลงกรุงเทพเดี๋ยวจะไปอัปเดตถ่ายภาพไปเบิ่งอยู่แถวเขาหินซ้อนหรือระหว่างทางนั่นแหละนี่เจ้าหน้าที่เพิ่นยืนปฏิบัติหน้าที่เออตากแดดพร้อมผู้ใดมีเอ็มร้อยก็เอ็มน้ำก็ยื่นให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหน่อยเด้อเพิ่นเพิ่นปฏิบัติหน้าที่เออสู้เขานะไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งไอ้ช่วงตรงจุดพักรถวิดีโอมันกระตุกแน่จังน้อยขออภัยทุกคนนี่นั่นแหละเลี้ยวซ้ายเข้าไปจุดพักรถห้องน้ำไม่มีนะทุกคน <laughs> ขึ้นไปเข้าห้องน้ำช่วงเทิงเด้อนี่แหละเออรถเริ่มติดแล้ววันที่แปดเมษายนนะขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆทุกคนครับสวัสดีครับ